ตื่นเต้นนะครับ ที่จะได้ฉลอง นะครับคริสต์มาสกันใต้น้ำก็ด้วยก็ได้ เก็บขยะไปด้วยเพลิดเพลินไปด้วย ครับการทำความสะอาดบ้านปลา ปกติเราทำมันทุกปีได้ขยะเป็นจำนวนมาก นะครับ นั่นแสดงว่า สิ่งปฏิกูลต่างๆเนี่ยที่มนุษย์เราทิ้งลงไปนะมันมีมากเหลือเกินนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่มีจิตอาสาในการช่วยกันทำความสะอาดนะครับ เพื่อให้มีแหล่งพักพิงที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น และก็เป็นแหล่งที่สามารถให้นักดำน้ำนะครับ ดูปะการังดูสิ่งสวยๆงามๆใต้ท้องทะเลได้ ครับผมเองก็ต้องขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับบริเวณเกาะห้องนะ
โครงการเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับ บริเวณหมู่เกาะห้องนะครับ ก็ต้อง ขอบคุณนะครับ
ขึ้นเรือเลยครับขึ้นเรือเลย เจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่ที่ตำรวจกิจกรรมนะครับเชิญขึ้นเรือครับ
ครับโอ้ครับ ครับผม
ระวังเรือ
เออปลาเลยปลาช่วยแล้ว
ค่ะไปไปนู่นค่ะไปตาเรือค่ะ ค่ะเจอต่อ อันนี้คือขยะที่เราเก็บได้ค่ะ